ณัฐริกาและกวิน คู่รักวัยสามสิบต้นๆ แต่งงานกันมาได้สองปีไม่มีลูก กวินทำงานเป็นนักแต่งเพลงให้บริษัทชื่อดัง ส่วนณัฐริกาเป็นนักบัญชีทำงานในออฟฟิศ ค่ำๆทั้งสองคนมักจะออกมานั่งที่สนามหญ้าหน้าบ้าน คุยกันเสมอ ทำเป็นประจำทุกค่ำคืน วันนี้ณัฐริกาพูดกับกวินขึ้นมาว่า วิน แต่งเพลงของเราหน่อยสิ เผื่อเวลาที่ใครคนใดคนหนึ่ง จากไป อีกคนหนึ่งจะได้มายืนร้องเพลงตรงสนามหญ้าหน้าบ้าน เมื่อคนที่จากไปได้ยินเสียงเพลง ก็จะมองลงมาจากบนฟ้า วินได้ฟังดังนั้นก็ตอบกับนัทไปว่า นัทคิดอะไรของนัทเนี่ย เราเพิ่งอายุสามสิบต้นๆ มันไม่รีบจากไปอย่างนั้นหรอก นัทก็บอกว่าชีวิตคนเราก็ไม่แน่ไม่นอน เอาน่ะแต่งเพลงให้นัทฟังหน่อย วินก็รับคำไป อืม ได้นะแต่อาจจะช้าหน่อย ช่วงนี้งานบริษัทเยอะ นัทคงไม่รีบมากหรอก เพราะเราจะต้องอยู่กันไปอีกจนแก่จนเฒ่าอีกนานแสนนาน จ้าวิน เอาตามสะดวกนัทไม่รีบหรอก อีกสองเดือนต่อมา ณัฐริการู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยง่ายกว่าเดิม มีอาการไอเล็กน้อย ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล ผ่านการตรวจหลายขั้นตอนมากจนในที่สุดทราบว่า มีมะเร็งกระจายไปทั่วปอด เป็นระยะลุกลามแล้ว ณัฐริกาเก็บความลับเรื่องนี้ไว้เงียบๆ ไม่บอกกวิน และในยามค่ำเช่นเคยทั้งสองก็มานั่งคุยกันที่สนามหญ้าหน้าบ้าน นัทก็เอ่ยปากขึ้นมาว่า วิน เพลงที่ให้แต่งน่ะเสร็จหรือยัง วินก็บอกว่าเนื้อร้องน่ะเสร็จแล้วแต่ทำนองยังไม่ได้ใส่เลยนัท เดี๋ยวเดือนหน้าจะทำต่อให้นะ ช่วงนี้บริษัทเร่งงานเยอะ จ้าวิน รีบหน่อยก็ดีนะ ณัฐริกาพูด วินก็เริ่มสงสัย เอ๊ะ นัทมีอะไรเหรอ ทำไมถึงเร่งจัง บอกแล้วว่าเราจะต้องอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า ณัฐริกาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกจ้าวิน แค่วันนี้นัทรู้สึกเพลียๆหน่อยนึง กวินก็บอกว่า นัทก็ไปให้หมอเขาตรวจซะหน่อยสิ ณัฐริการับคำจ้าเดี๋ยวนัทไปให้หมอตรวจ วินก็รีบใส่ทำนองเร็วๆนะนัทอยากฟัง จ้าจ้าจ้าตกลงวินตอบ อีก สามถึงสี่ วันต่อมา วิน เห็นซองยาเต็มไปหมดบนโต๊ะของนัท แล้วก็มีใบนัดของโรงพยาบาลแผนกเคมีบำบัด เขามองไปที่ณัฐริกา แล้วก็สังเกตว่า นัทมีท่าท่าทางอ่อนเพลียมาก ปากซีดเซียว แต่เขาเห็นว่า นัทกำลังจะหลับก็เลยยังไม่ได้ถามอะไรในคืนนั้น เก็บแต่ความสงสัยและไม่สบายใจไว้ จนวันรุ่งขึ้น ในค่ำคืน ที่ทั้งสองคนก็ยังมานั่งคุยกันที่เดิม กวินเอ่ยปากถามว่า นัท วินถามจริงๆเถอะนัทเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้บอกกันด้วยนะ วินสังเกตว่านัทดูอ่อนเพลียมาก ณัฐริกาก็บอกว่า ถึงเวลานี้นัทคงปิดวินไม่ได้อีกแล้วล่ะ นัทเป็นมะเร็งแพร่กระจายไปทั่วปอดแล้วจ้ากวินสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด นี่แหละที่นัทขอให้วินรีบแต่งเพลงให้เสร็จ นัทอยากจะฟังเพลงของเราก่อนที่นัทจะจากไป แล้ววินก็อย่าลืมมาร้องเพลงตรงนี้นะ ร้องให้นัทฟังด้วย มือของ ณัฐริกาก็ชี้ไปตรงสนามหน้าบ้าน เมื่อวินมาร้องเพลง ของเรา นัทจะมองลงมาจากบนฟ้า ฟังเสียงวินร้อง ถึงนัทจะจากไปแต่เราก็จะพบกันเสมอที่ตรงนี้นะวิน วินอย่าลืมนะ คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบที่สุด แต่ในใจของกวินกลับดังก้องไปด้วยคำถามว่า ทำไมต้องเป็นณัฐริกาด้วย วินนิ่งเงียบไปนานมากจนนัทเอ่ยปากขึ้นมาว่า วิน พานัทเข้านอนเร็วหน่อยคืนนี้นัทรู้สึกเพลียจังเลยจ้ะ หนึ่งอาทิตย์ต่อมาวินพยุงณัฐริกามานั่งที่เก้าอี้ที่สนามหน้าบ้านตัวเดิม เขาเดินไปหยิบกีตาร์แล้วก็พูดขึ้นว่า นัท วินทำตามสัญญาแล้วนะ แต่งเพลงเสร็จแล้วจะเล่นให้นัทฟัง กวินเริ่มบรรเลง แล้วก็ร้องเพลงให้ณัฐริกาฟัง ด้วยเสียงสั่นเครือจนจบเพลง น้ำตามันหลั่งไหลออกมาอย่างบังคับไม่ได้ ณัฐริกาก็ได้แต่พูดว่า เพราะมากเจ้าวิน วินไม่ต้องเสียใจนะ ถึงนัทจะจากไปก่อน เราจะพบกันเสมอที่ตรงนี้ ทุกครั้ง ที่วินคิดถึงนัทวินก็มาร้องเพลงตรงนี้แหละ นัทจะมองลงมาจากบนฟ้านะ เราก็จะเหมือนอยู่ด้วยกันตลอด หนึ่งอาทิตย์ต่อมา ณัฐริกาจากไปอย่างสงบในอ้อมกอดของกวิน หลังจากงานศพเสร็จ เรียบร้อย ในบ้านที่เงียบเหงาคนเดียว กวินเดินมาที่สนาม นั่งลงที่เก้าอี้ตัวเดิม นั่งเพียงลำพังคนเดียว วันนี้ไม่มีณัฐริกาอีกแล้ว เขาหยิบกีตาร์ขึ้นมาร้องเพลงนั้น เพลงของเขากับนัท เขาเอ่ยปากบอกขึ้นมาว่า นัท วินมาแล้วนะ มองลงมาสิ วินคิดถึงนัทมาก เพลงของเรา วินยังไม่ได้บอกชื่อเพลงให้นัทฟังเลย เพลงชื่อณปลายฟ้านะที่รัก นัทรอวินนะ แล้วเราจะพบกันอีกครั้งเมื่อวันนั้นมาถึง วินรักนัทที่สุดจ้า แล้วกวินก็เริ่มร้องเพลงของเขาทั้งสอง เพลงณปลายฟ้า แงนมอง ขึ้นฟ้า ท่ามกลาง ดารา และดวงจันทร์ เห็นเธอมองมา เช่นกัน มองฉันที่ยืนอยู่ ตรงนี้ ด้วยใจเราผูกพัน สองเราเคียงคู่ กันไป แม้จากกันแสนไกล ไม่หมด รักเธอ ฝากเพลงนี้ถึงเธอ ให้เธอ ที่รักดังดวงใจ สอดใจฝากไว้ ให้เธอสัมผัส ก่อนรอรับฉันที่ปลายฟ้า เมื่อถึงเวลา สองเราได้เคียงคู่กัน